สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของคนคอหวยนะคะ แล้วก็มีของแอดนานาชุดสรุปล่าง ส่วนชุดเลขดับก็จะมีตัวเจาะของ Mr.Lucky นะคะ ดับของ @pimmy แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดเด่นบนล่างของอาจารย์คมกันก่อนเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาของเขาอันนี้ให้มาสามตัวนะคะ เลขหกก็เข้าไปชุดบนเนาะสลากออกหกสองหก ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนล่างชุดสามตัวก็จะให้เลขห้า เลขแปด แล้วก็เลขเก้า ต่อมาก็จะเป็นเด่นบนล่างเหมือนกันแต่เป็นชุดสี่ตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาค่ะ เลขหกไปออกข้อมูลชุดบนสลากออกหกสองหก ส่วนเลขเจ็ดกับเลขแปดอันนี้ไปออกข้อมูลชุดล่างนะคะ สลากออกเจ็ดแปด ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนล่างของเขาก็จะให้เลขสอง เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเก้า ใครชื่นชอบอยู่ก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมานะคะก็จะเป็นของนกตาทิพย์ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสอง ตัวเจาะก็จะมีสองสอง สองสาม สองเจ็ด แล้วก็สองเก้า เอฟ ซี ท่านใดตามหาอยู่อันนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของคนคอหวยกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลชุดบนนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นบนของเขาให้เลขแปด เจาะชุดสามตัวก็จะมีหกสามแปด ศูนย์สามแปด สองสามแปด ศูนย์หนึ่งแปด หกหนึ่งแปด สองหนึ่งแปด ศูนย์ห้าแปด หกห้าแปด สี่ห้าแปด แล้วก็สองห้าแปดนะคะ ตัวเน้นก็จะมีปากกาวงกลมอยู่นะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นชุดข้อมูลสองตัวพิกัดบน ตัวเจาะก็จะให้ ศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด สามแปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด แล้วก็เจ็ดแปดค่ะ ก็ใครชื่นชอบแคปเก็บไว้ได้เลยนะคะ ส่วนข้อมูลชุดล่างแอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ล่างชุดเต็มของแอดนานากันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออกเจ็ดหก อ่า ประธานโทษค่ะ เจ็ดแปด ส่วนดับล่างก็ถือว่าผ่านเนาะ เขาให้เลขหกมา ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ ตัวเจาะของแอดนานาก็จะให้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ห้าสี่นะคะ ส่วนดับล่างทุกหลักของเขาให้เลขห้าจริงๆของแอดนานาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดเลขดับกันเลยค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย ชุดที่เหลือจะเป็นข้อมูลเลขดับนะคะ ชุดแรกค่ะจะเป็นดับบนทุกหลักของแอด pimmy เนาะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้เลขสี่มา สลากออกหกสองหกก็ถือว่าผ่านนะคะ ดับบนทุกหลัก ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของแอด pimmy ให้เลขศูนย์ ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสองมา สลากออกเจ็ดแปดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอด pimmy ให้เลขสี่ แอดก็ขอบคุณของแอด pimmy ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับขาดล่างของญาณทิพย์ วี ไอ พี แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสี่มา สลากออกเจ็ดแปดก็ถือว่าผ่าน สถิติในข้อมูลชุดนี้ก็หลุดไปหนึ่งงวดที่เหลือก็ผ่านมากกว่าหลุดเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับขาดล่างของญาณทิพย์ วี ไอ พี หรือดับล่างทุกหลักให้เลขสาม แอดก็ขอบคุณของญาณทิพย์ วี ไอ พี ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับสิบหน่วยบนของ Mr.Lucky ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออกสองหก ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยบนของ Mr.Lucky ก็จะให้ เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าแปด สองเจ็ด สองแปด เจ็ดแปด เก้าเก้า สองสอง เจ็ดเจ็ด แล้วก็แปดแปด ส่วนต่อมาจะเป็นดับสิบหน่วยล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกเจ็ดแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยล่างของ Mr.Lucky ก็จะให้ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก หนึ่งหก แปดแปด ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หกหกนะคะ ส่วนที่เป็นดับตัวเดียวแอดยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณของ Mr.Lucky ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับร้อยนะคะของอมตะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้เลขศูนย์มา สลากออกหกสองหกก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของอมตะนะคะ ให้เลขห้า ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ